สวัสดีครับผมต้นตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Keybaht นะครับและคลิปนี้เนี่ยผมมีเจ้าตัวสว่านไร้สายแบบโรตารี่ครับจริงๆผมเคยใช้สว่านโรตารี่แหละแต่ว่าผมไม่เคยมีเป็นของตัวเองเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้โอกาสนะครับมาเปิดรีวิวสักทีเพราะว่าเป็นสว่านโรตารี่ไร้สายของตัวเองตัวแรกนะครับ ก็ถ่ายเก็บไว้แล้วก็ให้ทุกคนดูด้วยแล้วว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยมันใช้ประมาณไหนนะครับแล้วก็ผมมีลองใช้แล้วด้วยแล้วผมแกะแล้วด้วยนะแต่อยากถ่ายเก็บไว้ให้ทุกคนดูด้วยแล้วก็ไว้ผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยเรายังใช้สว่านตัวนี้อยู่ไหมด้วยนะครับถ้าจำกันได้นะทุกคนผมก็มีใช้ของแบรนด์ Osuka ตัวสว่านตัวเล็กเป็นแบบไร้สายเหมือนกันแล้วก็มีตัว เครื่องเจียร์ไร้สายด้วยนะครับผม add ไลน์เขาไว้แล้วนะครับตรงเนี้ยตรงสแกน คิว อาร์ code ตรงเนี้ยถ้าเกิดสินค้ามันมีปัญหาผมก็ทักไปได้เลยไม่ว่าตัวไหนนะครับก็สะดวกดีก็เลยเอาแบรนด์ Osuka มาด้วยสำหรับสว่านโรตารี่นะครับ ตัวกล่องตัวเนี้ยมันเป็นกล่องสไลด์ธรรมดาครับทุกคนไม่มีอะไรพอเปิดกล่องออกมาแล้วเนี่ยก็จะเจอพวกคู่มือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เขาแถมมาให้นะตัวคู่มือกับใบรับประกันนะครับทุกคนสแกน add ไลน์ไว้นะผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเราครับถ้าเกิดเราอยากสอบถามการใช้งานหรือว่าตัวเครื่องมันมีปัญหาครับอย่างน้อยๆก็ทักไปถามเขาได้เลยแล้วก็ไลน์เราก็ใช้อยู่แล้วด้วยสำหรับตัวเครื่องนะครับทุกคนมีน้ำหนักพอสมควรแล้วก็ใหญ่วัสดุไม่แย่เลยครับถือว่าติดในไปค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็มีตัวดอกสว่านดอกเจาะดอกกระแทกมาให้ครับอันนี้มีห้าชิ้นนะครับทุกคนแล้วก็มีตัวด้ามจับบังฝุ่นนะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวเนี้ยนานๆจะได้ใช้ทีแต่อันเนี้ยได้ใช้แน่นอนครับสว่านโรตารี่ตัวเนี้ยใช้แน่นอนเพราะว่าถ้าสว่านตัวเล็กอ่ะไอตัวด้ามจับอ่ะหรือว่าลูกหมูอ่ะเราแทบจะไม่ได้ใช้ตัวจับเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นสว่านโรตารี่อ่ะได้ได้ใช้แน่นอนนะครับแล้วก็แบตแบตมีมาก้อนเดียวนะถ้าเกิดในในรูปตัวกล่องอ่ะมันเห็นว่าเป็นสองก้อนก็จริงแต่ว่า เขาให้มาก้อนเดียวนะแล้วก็ตัวที่ชาร์จนะครับ ไอตัวนี้เป็นตัวระยะที่เวลาเราใช้เจาะเนี่ยเราจะได้กะระยะกับตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวผม เอาอุปกรณ์ที่เขาใส่มาให้ในกล่องเรียงให้ทุกคนดูก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวเนี่ยตอนที่ได้มานะครับครั้งแรกเลยอ่ะผมถอดออกมาชาร์จแบตก่อนเลยนะครับก็ ถ้าจำกันได้ตัวนี้เรา diy กันมายังผมยังใช้อยู่นะครับก็ใช้ของแบรนด์ Osuka นี่แหละที่สำหรับทำงาน diy ชิ้นนี้นะครับสำหรับการชาร์จแบตนะครับก็ตัวเครื่องไม่มีชาร์จหรือว่าระดับแบตเตอรี่บอกนะครับแล้วก็ที่เครื่องชาร์จก็ไม่มีแต่ว่ามีตัวไฟนะครับโชว์ ว่าแบตเตอรี่เต็มหรือชาร์จอยู่นะครับสำหรับการใส่แบตเตอรี่เพื่อชาร์จนะครับไม่มีทางใส่ผิดแน่นอนครับเขาออกแบบมาหาล็อกสำหรับการเสียบไว้ด้านเดียวอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดชาร์จเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดชาร์จเต็มแล้วนะมันก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ จริงๆผมชาร์จไว้แล้วด้วยนะแต่ว่าเนี่ยน่าจะใช้ไปตอนเอาไปลองใช้มันก็ไประดับหนึ่งแล้วนะครับต่อไปก็มาใส่ด้ามจับนะครับตัวด้ามจับเนี่ยมันจะมีที่จับอะครับมันจะหมุนได้หมุนแบบนี้ที่จับมันก็จะหลวมหน่อยแล้วเราก็สามารถสวมเข้าไปที่ตัวสว่านได้นะครับตอนขันแน่นเราก็หมุนตัวด้ามจับเนี่ยนะครับแล้วก็ปรับองศาที่เราใช้แนวไหนในการเจาะอย่างเงี้ยแนวไหนจับถนัดแนวไหนจับไม่ถนัดนะครับก็ใช้ตัวนี้หมุนปรับได้เลยนะครับแล้วก็ตัววัดระยะนะครับที่เป็นตัวช่วยในการเจาะความลึกถ้าใช้สกัดนะครับไอตัวเนี้ยตัววัดระยะตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่าถ้าเกิดใช้ตัวเจาะสกรูเนี่ยอันนี้ใช้บ่อยนะครับก็กดตัวสีแดงแบบนี้ลงไปนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปส่วนตัวกันฝุ่นนะครับก็อันนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ตัวดอกที่แถมมานะครับห้าอันเนี่ยน่าจะเป็นตัวสกัดแหละสองอันสองอันนี้น่าจะเป็นสกัดแน่เลย ครับอ่าใช่จริงด้วยครับ ก็มีแบบแบบแหลมแบบนี้นะครับแล้วก็แบบแบน แล้วก็ไอ้สามอันนี้น่าจะเป็นดอกเจาะ อ่าเป็นเจาะคอนกรีตนะครับก็ดอกเจาะคอนกรีตแปดมิล สิบมิล แล้วก็หกมิลที่แถมมาให้เป็นดอกสว่านเจาะคอนกรีตนะครับสามดอกแล้วก็ตัวหัวที่ใช้สกัดนะครับก็มีหัวกลมกับหัวแบนประมาณนี้ สำหรับการใส่ดอกก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ก็แค่กดเข้าไปเลยนะครับทุกคนหมุนหาล็อกนิดนึงนะครับแล้วก็กดเข้าไปให้มันดังแก๊กแบบนี้นะครับ ส่วนเวลาถอดออกเนี่ยให้กดตรงหัวลงนะครับแล้วก็ดึงออกได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเวลาถอดแบตเตอรี่ออกจากแท่นชาร์จนะครับให้กดตัวที่แบตเตอรี่ที่มันล็อกไว้นะครับกดขึ้นแล้วดึงออกนะครับสังเกตนะครับทุกคนถ้าเกิดแบตตัวด้ามจับของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วเรายังไม่ใส่แบตเตอรี่ แล้วด้ามจับอยู่แบบนี้นะครับเราจะใส่แบตเตอรี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใส่แบตเตอรี่ได้ก่อนใส่แบตเตอรี่ได้ก่อนเนี่ยก็จะดีกว่านะครับตอนเปลี่ยนแบตก็อาจจะต้องปรับตัวด้ามจับนะครับให้มันใส่แบตเตอรี่ได้ สำหรับตัวน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับรวมแบตแล้วเนี่ยถือมือเดียวเนี่ยถือผมว่าถือยากนะถือไม่ไหวเนี่ยสั่นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถือใช้สองมือจับเนี่ยก็ได้เลยไม่ไม่ไม่ได้หนักมากครับทุกคน ดีกว่าดีกว่ามีสายอะ <laughs> นะ ก็ผมว่าก็โอเคแล้วก็จับถนัดมือ ระยะตัว ตัวจับนี่ก็ปรับ เลื่อนขึ้นได้นิดหน่อย ได้ไหมอ่าได้นิดเดียวสำหรับระยะในการจับระหว่างแขนขวากับซ้ายเนี่ยครับก็ก็ประมาณหนึ่งนะก็ได้อ่าเวลาหมุนปรับนะครับก็ให้หมุนกดปุ่มสีแดงลงแล้วก็ให้หมุนไปในโหมดที่เราต้องการนะครับ อ่าตัวเนี้ยเป็นแบบหมุนอย่างเดียวก็คือเจาะอย่างเดียว อ่าครับ แล้วก็อีกอันก็จะเป็นแบบ อ่าเจาะและกระแทกด้วยนะครับ อ่า แล้วสุดท้ายก็จะเป็นกระแทกหรือเราใช้สกัดนั่นแหละนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับเสียงที่ทุกคนฟังดูก็น่าจะพอเดาออกว่ามันมันค่อนข้างโอเคนะ อ่า แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับระดับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัว สถานะแบตเตอรี่เนี่ยมันพอเราเสียบแล้วตัวเครื่องมันจะโชว์บอกเป็นไฟอยู่นะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นระบบแบบไร้แปรงถ่านด้วยนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นผมไม่ค่อยชอบกลิ่นสว่านตัวอ่าสว่านที่เป็นแบบแปรงถ่านนะเวลาเรากดเนี่ยมันจะมีกลิ่นกลิ่นเหมือนกลิ่นไม่ไหม้อะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราไปลองงานจริงกันสักเล็กน้อยนะครับทุกคนก็จะได้รู้ว่าลักษณะการใช้งานมันเป็นประมาณไหน
ตรงบริเวณนี้นะครับผมก็จะใช้ลองเจ้าตัวสว่านโรตารี่ตัวนี้แหละนะครับจริงๆใช้ค้อนก็ได้นะครับทุกคนใช้ค้อนก็จบงานได้เหมือนกันแต่ว่าเราต้องการลองสว่านไงจะจะได้เห็นกันว่าลักษณะจะเป็นประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ สรุปโดยรวมก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนก็เป็นสว่านโรตารี่นะก็มันช่วยทุ่นแรงเรานะครับแล้วก็ผมว่าในส่วนของงานคอนกรีตนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเจาะหรืองานสกัดเนี่ยตัวสว่านโรตารี่นะครับก็จะเป็นตัวช่วยทุ่นแรงเรานั่นแหละครับถ้าหากสามารถมีไว้ติดบ้านได้ก็จะดีนะครับช่วยประหยัดแรงดี สำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้าตัวสว่านโรตารี่ของ Osuka นะครับมาลองใช้พร้อมๆกันกับผมเนี่ย ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับลองไปดูราคากันได้ถ้าไหวก็ลองซื้อมาลองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนเป็นการรีวิวง่ายๆนะครับก็บอกแค่ว่าตัว สว่านโรตารี่เราซื้อมาเราได้อะไรบ้างแล้วก็มาลองใช้งานกันคร่าวๆนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยก็หวังว่าจะเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ